สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ
ชื่ออ้อนค่ะ
ชื่อลิต้าค่ะ
มาจากไหนกันครับ
วันนี้วันนี้มาเที่ยวสวน
ส้มธิดาครับ
ไรธิดาผาหมีค่ะ สวยมากเลย
ส้มแบบ
มาเที่ยวกันนะคะ
สดๆเลยค่ะ
เออ
มาจากไหนกันครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อืม เนี่ย
จริงๆก็ไม่ใช่คนกรุงเทพ
ถ้าใครอยากจะติดต่อนะครับติดต่อในช่องทางไหนบ้าง
อ่ะพี่แอมก่อนเลย
ติดต่อได้อ่ะของแอมจะเป็นทาง IG นะคะ ชื่อแอมมี่นะคะ AMPP แล้วก็ MEE ค่ะ
ลิต้านะคะ IG ชื่อ litaprasson ค่ะ
อ้อนนะคะ Facebook จิตโสภาอ้อนค่ะ
ภาษาอะไรครับ
อ่า
ภาษาอังกฤษ JITSOPA แล้วก็ AON ค่ะ
โอเคชวนคนมาเที่ยวเชียงรายกันหน่อยครับ
เชิญชวนมาเที่ยวเชียงรายนะคะ เชียงรายมีวัดเยอะมาก แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อ่า
อากาศดีมาก มีหมอกเยอะด้วย
ใช่ หนามาก ใช่ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
แล้วก็ มีสวนส้มสวย
ครั้งนี้มากี่วันครับผมครั้งนี้ครับ
มา2 วัน1 คืนค่ะ
หนึ่ง 2 วัน 1 คืนค่ะ
ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกัน
พักที่ผาฮีก็คือจะบอกว่ากาแฟอร่อยมาก
ใช่
ต้องไปลองกินกันค่ะ ใช
มากี่
่
มาหลักร้อย
ครั้งแล้วครับที่นี่ครับ
มาอุ้ยหลายครั้งอะค่ะ น่าจะประมาณ3-4 ครั้งได้แล้วค่ะ
ใช่
แต่ไงก็
วัดพระธาตุดอยตุงคือศักดิ์สิทธิ์มาก
จะมาเที่ยวกันอีก
ใช่ เดี๋ยวจะมาเที่ยวกันอีกเยอะๆนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าไปตัดในส่วนของตัวโคนหัวเลย เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่ตามมาในตัวต้นนะครับ มันจะเกิดเชื้อรานะครับ พอมันเกิดเชื้อราต้นมันก็จะลามไปลามไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นในปีถัดไปเนี่ยผลของตัวส้มมันก็จะไม่โด่งลักษณะประมาณนี้นะครับสองเวลาลูกค้าเลือกเราจะเลือกยังไงให้เปลือกบางที่สุด สังเกตนะครับ ถ้าลูกที่เป็นลักษณะ เหลืองเหลืองจะมี2ประเภท ประเภทที่1คือเหลืองด้าน เห็นไหมครับ อารมณ์ของเขาจะเป็นในลักษณะรูขุมขนลูกค้าลองจับดู สัมผัสได้ถึงตัวน้ำไหม สัมผัสไม่ได้ มันเป็นแค่เปลือกถูกต้องไหมครับ เหลืองที่2จะเป็นเหลืองลักษณะประมาณเหมือนกับว่าถูกแว็กไว้ลูกค้าลองมาจับดู สัมผัสได้ถึงตัวน้ำไหม ถ้าเป็นเหลืองแว็กลักษณะประมาณนี้ แล้วเน้นลายเส้นนะครับ เหลืองแว็กลักษณะประมาณนี้ เปลือกบาง น้ำด้านในจะฉ่ำมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตัดผมจะย้ำเสมอว่าให้ลูกค้าเว้นไว้ประมาณคืบหนึ่ง ห้ามตัดเกินคืบนะครับ เพราะอย่างที่บอกเนาะก็คือมันจะเกิดเชื้อราถูกต้องไหมครับ แล้วเวลาลูกค้าเข้าไร่เนี่ยลูกค้าจะไปเจอประเภทหนึ่งที่ว่าเป็นกลุ่มลักษณะ 3-4 ลูกติดกัน แต่ ลูกไหนที่มันโดนแดดเยอะมันก็จะสุกเหลืองกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าอีก 2-3 ลูกด้านหลังไม่สุกทำยังไงลูกค้ามี2 choice เลย choice แรกลูกค้าต้องทำใจแล้วก็ตัดทั้งพวงเลย กับ choice ที่2ลูกค้าเลือกที่จะไม่ตัดแล้วก็ไปตัดกิ่งที่มันเป็นเดี่ยวๆแทนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีสังเกตง่ายๆเวลาอยากได้แบบคุ้มๆเลยเนาะให้เลือกเน้นลูกที่มันเงาแว็กลักษณะประมาณนี้สัมผัสดูได้เลยเปลือกมันจะบาง นะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละ นะครับ ก็ระยะเวลาในการเข้าชมไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับเดินทัวร์ได้ทั้งสวนเลย โอเคเชิญครับ
ขอบคุณมากครับ
นานๆจะมีลูกสามคนนะ
ไอสี่ก่อน
ครับที่นี่มีบริการอะไรบ้างครับที่สวน ไร่ธิดานี่ครับผม
อ๋อ ก็มีเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งเค้กส้ม มีทั้งกาแฟ แล้วก็มีส้ม
มีให้เข้ามาเก็บส้มในสวนได้ด้วยคนค่าบริการคือคนละ120
สดด้วย
บาทแต่
ใช
อื่
ถ้าเราจะเข้ามาชมเฉยๆถ่ายรูปก็คนละ50
ม
บาทค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะพี่
อืม
อ่า
เป็นส้มแบบสดเลย
มาสามคนค่ะ
อืมครับผม
<laughs>
แล้วจากไร่ธิดานี่ไปไหนต่อครับผม
ก็จะไปที่วัดถ้ำเสาหิน
ไปไหน
แล้วมากันยังไงครับ
เพราะว่าเราสายมูมากเราจะมาไหว้
ใช่
แล้วมาเที่ยวมายังไงครับเช่ารถมาหรือว่า
เช่ารถมาค่ะ
เช่ารถมาค่ะพร้อมคนขับนะคะ
อืม อ๋อแพงไหมครับ
เพราะว่าชำนาญทางชำนาญทาง ราคาค่าเช่าก็คือไม่แพงค่ะ
ย่อมเยาเนาะ
ก็คือวันละ2,000ป่ะวันละ2,000 บาทค่ะ
อืมโอ้คุ้มเลยนะครับไปเที่ยวตลอดเลย
ค่ะคุ้ม
ใช
นะครับ
่
เช่ากี่วันครับ
ก็คือเช่ารถ2 วันวันละ 2,000อยากไปไหนก็คือได้หมดเลยค่ะเขาพาไปหมดเลยเราอยากไปไหน
อืม อ๋อครับ รวมค่าน้ำมันอะไรเรียบร้อยหมดเนาะ
บอกคนขับได้เลย ใช่รวมค่าน้ำมันแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
รวมค่าคนขับแล้วด้วยค่ะ
ครับ
อืม
ขอบคุณมากคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับสวัสดีครับ
ทำความรู้จักกับแบงค์นะครับแบงค์เป็นช่างภาพที่ใช้กล้องแบบ ยุคเก่านะฮะอายุประมาณเป็น100 ปีเลยครับแล้วสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี่คือการกางเต็นท์แต่ว่าการกางเต็นท์วันนี้นะครับไม่ใช่เอาไว้นอนนะฮะแต่เอาไว้ทำเป็นห้องมืดนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์ที่เขามีครับผมหนึ่งกล่องใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกล้องนะครับในส่วนของกล้อง ช่วยแนะนำวิธีการถ่ายหน่อยนะครับเขาเรียกว่าการถ่ายอะไรยังไงครับมีเทคนิคการถ่ายอะไรบ้าง
เนี่ยคัดไซส์ครับ